สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องฝนหากระตกยาใหม่ๆพี่น้อง ลมเย็นโหยๆเลยเฮาอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสมื้อนี้พี่น้อง เฮาว่าสิไปเล่นนำอีเสี่ยวพี่น้องเจ้เกาเหลาพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่ ไปกันเลยพี่น้อง เฮาได้แนวไปฝากเพิ่นนะได้พี่น้องหมักม่วงใหญ่ แล้วก็หมักแงวพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง เฮาสิย่างไปเฮือนเจ้เกาเหลาเลย หัวเพิ่นอยู่เฮือนว่ะ หน้าบ้านสปินพี่น้อง กล้องสปินก็สั่นๆอยู่เด้อพี่น้องเด้ออากาศดีดีนะพี่น้องครึมๆบ่มีแดดเลยมื้อนี้ฝนตกลิ้นหน่อยหนึง ไปกันเลยพี่น้อง โอ้เจอเจ๊กับเราพอดีเลยเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นมาอยู่อีกเฮือนหนึ่ง
เฮือนหนึ่งล้านเฮือนพี่น้องสบายดีพี่น้อง
นางซุ่มแซวกันหยังเนาะ
ไม่ได้เลย
ปรึกษาหารือสิกินเบียร์อีกบ่เนาะมื้อวานนี่กันนอกพี่น้องเอ้ยกินเบียร์กันเจ๊กับเรา
เออ ม่วนพี่น้องม่วนนี่
ม่วนอย่างขากเลยมื้อวานนี่
ปีละเถื่อพี่น้องอ้าสปินได้ยังมานี่
ได้แนวมาฝากเพิ่นพี่น้อง
อ่าขอบใจเด้อสปินป้าบักม่วงยังอันนี้คืองามแท้
มะม่วงแอปเปิ้ลเอามาโซ่ให้พี่น้องมึงดูฮะ
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเถื่อใด
ว้า
อุ้ย
ยหมากสมๆนี่
แต่นี่คืองามแท้
ซ้ำเกือบซ้ำหน้าเจ๊กับเราเลย
พี่น้องขอบใจสปินในไลน์เด้อพี่น้องเพิ่นสิเอาบักม่วงมาฝาก ขอบใจเพิ่นได้ไลน์พี่น้อง แต่ก็มายังนี่มาแง้วนะ
มักแงว มักแงว
สปินน่ะมาใส่มาแต่บ้านบ่
แม่น
มาแง้วพี่น้อง สัวเนาะ
มัก สองสื่อบ่มักคอแล่นนำบ่
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์หรือฮอลแลนด์
มักคอแล่นกับมักแงว
แต่บ้านเราห้องหมากแง้วเนาะพี่น้อง
บางภาคก็สิเอิ้นบ่คือกันนะพี่น้อง
บ้านเฮาบ้านเฮาน่ะหมากแง้ว
มักคอแล่นมักแงว อันนี้เท่แน่ๆคือหมักม่วงคือกัน
อืม
หมักม่วงแอปเปิ้ล
เป็นแต่อยากได้แง้วเนาะ
สีคือแอปเปิ้ลนี่ได้ให้พี่น้องมึงดูสิข้างๆมันน่ะ
งามดีได้
คือแอปเปิ้ลอะไรได้
ห้ามั่วหลังมา
ว้า
งามวันนี้พี่น้อง
งามงามวะ
ขอบใจซาฟินหลายๆเด้อพี่น้องของฝาก
เออ เจ๊เขาเราคงสิมักอยู่เนาะ
เพิ่นมาแต่ มาแต่บ้านบ่าวลาวบ่
แม่นบ่าวคง
ได้ บ่าวคงแต่แล้วเฮาเฮาละจื้อแต่บ่าวลาวพี่น้องเฮาเพิ่นแต่บ่าวลาว
บ้านน้ำพุ <laughs> บ้านน้ำพุพี่น้อง
มาแต่บ้านเพิ่นเพิ่นได้ของมาฝากขอบใจหลายๆปีใหม่ก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อสปิน
สาธ
อยู่ดีมีแฮง
ุ เช่นกันเจ๊เกาเหลาก็คือกันเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊เกาเหลากัน
พี่น้องทุกคนนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซีทุกคนนำเด้อ
ให้เอฟซีนำ ทุกคน
ให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ก็ให้รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ อันถือโอกาสสบายดีปีใหม่พี่น้องเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี เฮา เอฟ ซี ซอปปินนำพี่น้อง
อ่ะ
ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
มีแต่เรา
เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อ
สิให้เจ้เกาเหลาสั่วหมักแง้วเลยพี่น้อง
สั่วสู่กันกินหลายๆคนจังแซ่บ
สู้สู่สู่พี่สู่น้องกินมานั่งเล่นซุ่มแซวกันพี่น้อง
เสียดายแต่ งามมาเลย
<laughs> เจ้เกาเหลายังยังยังส้มหมักม่วงอยู่
ยังงามอยู่ได้พี่น้องยังมาก ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าเอาลีเลยพี่น้องเขาก็สิเคยเห็นสปินเอามาฝาก
สปินก็บ่เคยอันเห็นจักเทื่อคือกันพี่น้อง
หมากมันงามเนาะ
หมาต้นเลี้ยวน่ะอย่าคือแอปเปิลเนี่ยเลี้ยวเบิ่งนะ
อันดกดกคือสิดกเนาะ
ต้นมันน่ะซ้ำต้นมะม่วงอัน
เฮานี่เนาะ
อกหลองนี่แหละ
ก็งามมาดีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสุกสิแซ่บบ่
<laughs> หวานมันก็ บ่
แบบม่วงนางค่ะ
อืม พอดีกำลังส่วงพอดีพี่น้องงานบักมัวกับบัก
อืม แก้ส่วงส่วงเบียร์พอดีบ่
แงว อืมเด้สั่วบักแงวกับบัก ม่วงพี่น้อง
จัดจัดการเลยเจ๊เกาเหลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องสิสั่ว
สั่วมักแงวเลย เจ๊เกาเหลาเพิ่นสิสั่วเลยพี่น้อง
มาก็ใส่เลยเลยพี่น้องของโปรดเลยแหละ
พุ่นละเพิ่นมาก
ของโปรด
มากมักแงวสั่วมักแงว
คนสิไล่
สั่วกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีน้ำปลาแดกแล้วก็
แพงแพงไม่ตีให้เออ
ข้าวคั่วพริกป่น
แพงลูกแพง
ผงนัว
ผงนัวพี่น้องกำลังพี่น้อง
อืมน้ำลายแตก
เพื่อนน้ำลายอย่าง จักหน่อยพี่น้องกำลังแก้พี่น้องแต่สิอดใจบ่ได้สิซีมซะก่อน
อื้อหือ
แม่
เรียบร้อยละบาทนี่
มึงเนี่ยพี่น้อง
หน้าตาพี่น้องอื้อหื
น่ากินพี่น้องเอ้ยขอบใจซับปิ่นหลายๆได้อพี่น้อง
อน้ำลายแตก สดบาทนี่อ้าว เจ๊เกาเหลาเฮ็ดคำใหญ่ๆเลย เป็นไงเจ๊เกาเหลา
เยี่ยมพี่น้อง
อืมเพิ่นกลืนหลุดเลยพี่น้อง อืมสุดยอดปะ
น้ำปลาคือยัง มากแซ่บอะไรได้อพี่น้อง
อืมเมียฐานหมอเป็นไงเมียฐานหมอทั้งอุ้มลูกทั้งกิน
แซ่บแซ่บ ได้สถานการณ์แม่ทันมอม
<laughs> ทันตลอดวะ
กินยังก็กินได้
เออ
พอดกับพอดได้ทั้งลูก แซ่บเลย
เออ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
น้ำปลาแดกนัวๆ
ใส่น้ำปลาแดก
บอกกันเลยบอกเลย
สุดยอดเลยเพิ่นว่ากำลังกำลังเมาข้างพอดี
แมน
สวงเลย
เมาข้างพี่น้องสปินได้บางแง่วมาขาพอดี
สวงเลย
มาได้ไหม บางแง่ว
เอาไปเตียงกัน
อืมแป๊บเดียวสิเบิดได้พี่น้อง
มึงนี่พี่น้อง เที่ยงพี่น้อง
อันนั้น
คักอะไรพี่น้องเอ้ย
จวดจวดพี่น้อง
สั่วมัก สั่วมักแงว
บางแงว สุดยอดเลยพี่น้อง
เจ๊เกาเหลา
ยังไม่ได้ยาเลยพี่น้องเลย
อืมคืนหลุดเลย
อ๋อ แต่มาข้อเลยพี่น้อง
สุดยอด ผัดยาน่ะมิดนิดน้อยผัดว่าคืนบ่อยากลงพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาได้
ผัดมักแง้วก็มักข้อนั่น
สุดยอด
ภาพซ้องก็ได้
แม่ ยาเด้เม็ดหนึ่งก็คือ
ยาเม็ดน้อยๆกะ
เม็ดจอกหนึ่ง
น้ำจอกหนึ่งจนอยากเบิดน้ำก็ได้
อันนี้ไม่ต้องเพิ่งยังเลย
กลืนหลุดเลย
ถ้าเจ้าอย่าเขาภาพสีป้าหมา
<laughs>
มาเกรงใจหมู่
เกรงใจหมูยาหมูว่ากินหลายบ่
ขนาดว่าเกรงใจได้นี่พี่น้อง
ลูกน้อยนะเขา
ที่เผาคนเด้
เจ้เกาเหลาเพิ่นมักจักมื้อสิพาเพิ่นมากินอยู่สวนพี่น้อง
แม่จักมือสิไป
สวนหญ้าสปิน
หมแดงดกถึงๆบ่ อยากเบิ่งต้นมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วแต่เกิดต้นมันกัน
เห็นอยู่เฮามื้อนะเฮาเฮาก็หังเห็นนี่แหละ
มีแต่ มีแต่กินอย่างเดียว ไม่น่ะ
แต่ช่วงนั้นไปมันยังน้อยๆยังซ้ำนี่
คือการอะไรกัน
หลังจากกินซั่วบะแง้วแล้วพี่น้องสิมากินตำแตงต่อบัดนี้ป้าโธ่
สวด สวดแตง
ได้ยังแน่กินอันนี้นะ
ปลากะสิอยากกินเด้อ
ลาบแบ่บ่นี่
นอนเพียแบ้
นอนเพียแบ่
นอนเพียนี่พี่น้องอันนี้ดิบ
ลาบสิ้นงัวนี่
ตัวนี้สุก ตัวนี้ตำหมักแตงบ้าตำหมักแตงอัน
กิน กินกินลาบงัวเนี่ยพี่น้องลาบงัว
ตอนขากขนาดเลย
อ่ะกินอะไรบางแง่แล้วล่ะเป็นท้องพี่น้อง
เจ๊ก็เราก็กินซั่วมาแง้วแล้วก็มากินตำหมักแตงต่อ
เป็นสั่วอะไร
ลูกมากอ่ะ
พักมาตามหลังเถอะพี่น้อง
อุ้ยไผมาตำหมักแตงคือมันเป็นตำแซ่บ
ขากขนาดยังวะเนี่ยนี่
แซ่บได้ เออแต่พอกินมันอยู่ได้ได
อืม
มาได้พี่น้องกินข้าวช้ำมักกี้เด้อ
ข้าวสามัคคีกัน
ข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆแม่เจ๊เกาเหลาพี่น้องเพิ่นสิมากินข้าวนำ
กินข้าวน้ำกันกินข้าวเที่ยงไล่คนมันแซ่
กินข้าวเที่ยงนำกันสามัคคี
บ นี่ยังอันนี้
แนวกินก็หลายอย่าง
เมื่อร่วมญาติพี่น้อง นานๆที่สิได้พักกันว่า ได้ก็ได้
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยกินข้าวสามัคคีวงใหญ่
กินไรคนมันแซ่บ กินผักโก้ กินจนอิ่ม ก็ แหกพี่น้องไร
พี่น้องหลายพี่น้อง
กินยังกับแซ่บพี่น้อง ปีใหม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาส้มกัน
พี่น้องมาต้มมาโฮมกัน แซ่บๆนำกันพี่น้อง
มันตั้มมันหมุนนะมันตั้มอยู่
แซ่บบ่
มันก็พอกินอยู่ได้
เออมันเห็นกินแซ่บเลยนะ
อ้าว
มันหนักแต่ว่ามันยำใส่ใหญ่สิ
มันบอกกอยแจ่วนะ
มึงเทียนมือละดอกละดอก
มื้อนี้บ่าวคงก็บ่อยู่พี่น้อง
คงไม่ใช้สปิน
เพิ่นไปเรื่อยไม้
บางเงินมันสั่งขาเบียร์บ่
หาเงินมาจ่ายค่าเบียร์แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เมา
อันนี้ที่ยังบ่ได้ไปหา
<laughs> กินแล้วก็ต้องหาเงินมาจ่ายแหล้ว
เอ๊ะน้ำมันโต๊ะป่านี่ลงใส่กี่ต้มหีได้
มันไปหาเงินมาจากคาเบียร์
แซ่บอยู่บ่เจ๊ก็เราตำแตง
อืมพอกินอยู่นะแซ่บ
แซ่บใด มันเห็ดแซ่บเนาะ
เสียมันตอนมักแดงมัน
อืมเชื่อแต่ตอนใหญ่ซื่อแต่มันแซ่บ
มันตอนไงซื้อ ไปมะม่วงคือกัน
อืม
โงโคงเข่ง
นางมอนนางมอนมาสู่ของม่วงให้กินหน่อยนางมอน
เนาะ
บ่ได้ได้จบป่ะ
เริ่มอิ่มกันแล้วได้พี่น้อง
ทำอย่าง
สิเหลือแต่เจ๊ก็เรากับแม่ผสั้นกันเนี่ยอ้าว
บงหุ่นด้วยนะ
หุ่นอันเดียวกันเลยพี่น้อง
ความกินน่ะ ความกินน่ะหวาดสูใจเขา
ผู้นี้ผู้น้องอันนี้อันน้องแม่เจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
ทางมากๆเลยนะ
น้องสาวหลา
สบายดีพี่น้อง งามกว่าหมู่เนาะ น่าจะกู
เอา มันมันเลยไปตีกับข้าวกับเบิ่ง ห้อยเพิ่มติดแล้วก็ติดเชยเลยแล้ว ไทย
กับเฮา
กินอิ่มแล้วบัดนี้
มานางอยู่นะตี
กินนะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เจ้าหน่อยผู้นั้นคนนั้นกันกินหน่อยคนน้ำชมน้ำบ้าน
ว่านัวหัวหมวนกับสปิน
บัดนี้ก็สิไปละพี่น้อง
กินในประใจโอ้ยคนกินน้ำเจ้าบ่ได้ว่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
กินกับหลานคน
ฝากเจ๊เกาเหลานำเด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตามส่องเฮาเด้อพี่น้องเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง
ห่วย ให้บ่ได้ผมมาได้ใช้คือแบบนี้
ขอบคุณขอบคุณลองหนาเด้อพี่น้องเด้อ
ผมบ่อยร้อยเลย
เพิ่นกำลังได้
เออ
พอดว่านก็
เจ็ดร้อย
เออเฮาก็ได้
ไม่ค่อย
ซับเนาะ
เจ็ดร้อยซับพี่น้อง
คืนก็บ่แม่นสิบสองโมง
อยากได้พัน
อย่าลืมเด้อพี่
บ่เจ๊เจ๊
ซับ
น้องเด้อเพิ่นอยากได้พันซับพี่น้อง
เป็นกำลังใจเฮาหน่อยเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ
บัดชุดท้ายยังกับคำน้อยก็บ่เจอ
สำหรับคลิปนี้ก็เฮาสองคนก็ไปละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
เจ๊มา
สบายดีพี่น้อง